اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
talkหลังเที่ยง คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงที่สอง talkหลังเที่ยงนะครับผมเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้เรื่องของพี่น้องมุสลิมนะฮะเวลาเราเราได้ยินคำนี้บ่อยๆนะพี่น้องมุสลิมนะพี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมะนะฮะที่เคารพรักทุกท่านหรือว่าพี่น้องผู้มีอีมานทั้งหลายเนี่ยนะครับเราจะเคยได้ยินกันกันบ่อยๆนะครับทีนี้คำว่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยมันมีความหมายที่ที่ลึกซึ้งมากกว่าคำว่าเป็นเป็นพี่น้องเฉยๆนะเวลาเราพูดถึงคำว่าพี่คำว่าน้องเนี่ยเราก็อาจจะนึกถึงรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่ในสายเชือกแห่งอิสลามเนี่ยนะฮะเราคือพี่น้องมุสลิมเราคือเรือนร่างเดียวกันพี่น้องเคยเข้าค่ายใช่ไหมฮะเราจะเคยได้ยินนะมุสลิมเป็นพี่น้องกันเปรียบประดุจเรือนร่างอันเดียวกันเสียส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บปวดนะอีกส่วนหนึ่งก็เจ็บปวดด้วยทีนี้ก่อนที่เราจะได้คุยกันในประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์ได้พูดถึงว่าว่าสิ่งอะไรก็ตามที่มันมีมากระทบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจเจ็บร่างกายบ้างนะฮะเจ็บใจบ้างอะไรบางสิ่งบางอย่างเหล่านี้เนี่ยอะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆเราสามารถที่จะไม่ได้มาให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้ให้ความสลักสำคัญกับสิ่งที่เราพบเจออยู่เพราะว่าเป้าหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดของเราคือเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาอาจารย์ได้ยกตัวอย่างเวลาเราสังเกตนะครับว่าตอนที่ไปตะวาฟเนี่ยนะฮะพี่น้องที่มีโอกาสได้ไปตะวาฟแล้วนะครับเหยียบเท้ากันบ้างนะฮะคนนั้นชนบ้างคนนี้เบียดมาบ้างนะฮะคนนั้นตัวสูงเลยมือเข้ามาโดนหัวเราบ้างอาจารย์นะแล้วคนเอเชียตัวเล็ก
อืม ครับ
พี่แอฟริกาเขาตัวใหญ่
เออ
มือเขาเบลอเลยอาจารย์เดินไปเดินมาปังโอ้โหตัวเราเจ็บเหมือนกันนะ
ใช่ ไอเราเนี่ยไปอยู่ใต้จักแร้เขา
ครับอาจารย์
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเขาได้อาจารย์ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าทุกคนต่างมีเป้าหมายเหมือนกันคือตะวาฟเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาบางคนเข้าไปกุจุบหินดำเหมือนที่ที่มีคำสั่งของท่านนบี
อืม ครับ อืม
ประมาณนี้อาจารย์นะที่เรามาคุยกันว่า เอ๊ะอะไรเป็นเป็นจุดที่ทำให้ ให้เราต้องรักพี่น้องมุสลิมด้วยกันเองนะอาจารย์
อืม
นะอาจารย์นะ
จุดนั้นคือการอีหม่าน
ครับ
คนเราเนี่ย ความรักเนี่ยนะอุมัร
ครับ
มีอุซูลอยู่ข้อหนึ่ง
อืม
อุซูลคือพื้นฐาน ฐานตรงนี้คือ ฐานที่เป็นอะกีดะห์ของคนที่เป็นมุสลิมของอิสลามเรา
ครับ ฮะ
เราจะต้องเชื่อ
อืม
แล้วมันเป็นรากแก้วนะฮะ ต้นไม้เนี่ยถ้าขาดรากแก้วเนี่ยจบนะ
โอ้ครับอาจารย์
อ่าตายนะฮะ
อ่า
แล้วต้องมีรากแก้วอุซูลข้อนี้ก็เสมือนกับรากแก้วรากหนึ่ง อุซูลข้อนี้คืออัลฮุบบุฟิลละฮ์วัลบุกดุฟิลละฮ์ รัก ในหนทางของอัลลอฮ์
ครับ
เกลียดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้ผมเรียนกับ พี่น้องผู้ชมนะครับว่าในความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพื้นฐานตรงนี้มันต้องเริ่มต้นโดยกับความอีหม่าน
ครับ
นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันมีห่วงอยู่ห่วงหนึ่งที่มันรัดคอพวกเราอยู่ ถ้าหากว่าห่วงเนี้ยเราทำให้สมบูรณ์นั่นแหละมันคือความสมบูรณ์ในความเป็นอิสลาม
อืม
แต่ถ้าหากห่วงเนี้ยมันมันไม่สมบูรณ์เราเองนั่นแหละที่ทำให้มันไม่สมบูรณ์
โอ้
นั่นคือการที่จะสูญเสียในความเป็นอิสลามไปก็ได้ในบางครั้งบางคราวถ้าหากว่าเรายังไม่ยังไม่กลับมาสู่ความถูกต้องนั่นคือการรักในหนทางของอัลลอฮ์แล้วก็เกลียดกันในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเราเนี่ยจะรักกันในหนทางของอัลลอฮ์ตะอาลาได้เนี่ย
ครับ
มันต้อง อีหม่านมันต้องแข็งนะ
ครับอาจารย์
อีหม่านมันต้องเกินร้อยนะฮะ
อืม
เพราะถ้าสมมุติว่าอุมัร ทำความผิดขึ้นมาอย่างหนึ่งอย่างใดก็แล้วแต่ แต่ผมเห็น ผมไม่กล้าเตือนอุมัร
โอ้ ครับอาจารย์
ใจเรามันไม่ได้
อืม
มันไม่เกินร้อย อิสลามเรานี่มันต้องเกินร้อยนะ
ครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
อืม
คนคนหนึ่งทำผิดเราไม่ไม่เตือนนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่แสดงว่าเราไม่ได้รักกันเพื่ออัลลอฮ์
โอ
บางคน้บอกว่าเอ้ยถามว่าทำไมเราไม่เตือนอุมัรอุมัรทำไมไม่เตือนอาจารย์อับดุลฮากีมเขาล่ะ
อืม อืม
อุมัรบอกผมรักเขา
ครับ
ผมไม่อยากจะ
อืม ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
พูดไปเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาน้อยใจ
ใช่
ครับ
รักเขาใช่ไหมแต่รักแบบนี้รักแบบผิด
รักกันอาจารย์ โอ้ ครับอาจารย์
รักแบบนี้รักแบบผิดนะครับแล้วเป็นเป็นอีหม่านที่มันมันต่ำอ่ะ
ครับ
อีหม่านเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะอีหม่านอย่างถูกต้อง
ครับ
นะครับอุมัรเห็นผมทำผิดผมเห็นอุมัรทำผิดผมต้องเตือนอุมัร
อืม
อุมัรต้องเตือนผมไม่ใช่ว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
โอ้ ครับอาจารย์
แบบนี้มันซุนนะห์ของพวกบันิอิสรออีล
อืม ครับอาจารย์
บันิอิสรออีลเนี่ยเขาเห็นแล้ว ทีแรกเขาก็เตือนนะนะ
ครับ
นะครับแต่พอพอได้กินข้าวด้วยกันได้กินน้ำด้วยกันอุมัรรินน้ำให้ผมผมรินน้ำให้อุมัรอุมัรเชิญผมไปกินข้าวที่บ้าน
ครับ ครับ
พอได้กินข้าวด้วยกันรินน้ำด้วยกัน ไม่เตือนกันละ
โอ้ ครับอาจารย์
ไม่เป็นไรเราปล่อยเข้าไปเถอะ
ครับ ครับ
ลุอินัลลซีนะกะฟะรูมินบะนีอิสรออีลอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ลุอินะลุอินะแปลว่าถูกสาปแช่งไปแล้ว
โอ้
มินบะนีอิสรออีล จากบรรดาบะนีอิสรออีล นะครับ สาปแช่งเรื่องอะไร บันิอิสราเอลถูกสาปแช่งเรื่องอะไรนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตัฟซีรด้วยกับหะดีษของท่านให้กับพวกเรานั้นได้ฟัง คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเห็นคนคนหนึ่งกลุ่มกลุ่มหนึ่งทำผิดเขาเตือนทีแรก
ครับ
แต่พอเขาได้ไปกินข้าวบ้านนั้นไปดื่มน้ำบ้านนั้นมีการสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในบ้านหลังนั้นกลุ่มกลุ่มนั้น พอหลังจากนั้นเขาไม่เตือนแล้ว
โอ้ ครับอาจารย์
ก็ให้เหตุผลว่าไม่เป็นไรหรอกเขาน่าจะรู้แล้วอ่า
อืม ครับอาจารย์
ไม่ได้นะครับ เหตุการณ์นี้มันแสดงให้เห็นว่าอุซูลของเราในข้อนี้ความรักที่เราจะต้องรักกันเพื่ออัลลอฮ์เราเราบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันจริงครับไม่ได้เถียง
ครับ ครับ อืม
แต่ในความเป็นพี่น้องกันเนี่ยแหละเราต้องรักใคร่กลมเกลียวกันบนพื้นฐานของการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อาจารย์อย่างงี้ล่ะอาจารย์ ผมก็เนี่ยรักพี่น้องของผมนะอาจารย์ แต่ว่าเขาทำผิดเนี่ยให้เขารับผิดชอบตัวเขาเองสิ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนี่ยอาจารย์
ให้เราตัดสิน
อาให้เขาตัดสินว่ากันไป จะทำทำไป แต่เขาก็เป็นยังพี่น้องของฉันอยู่นะอาจารย์
เออก็ไม่ไม่มันไม่ได้มีปัญหาสำหรับคนที่เอ่อคือคนเราปฏิเสธไม่ได้นะอุมัตว่า
ครับครับ
จะมีหลายระดับ
ครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
คนในระดับที่ว่า เอ่อไม่รู้ในเรื่องราวของศาสนาอิสลาม
โอ้ มี
ในกรณีแบบนี้
ครับ
ให้ตามอย่างเดียว
อืม ครับอาจารย์
ทำไปเถอะ
ครับ
อิหม่ามเขาจะสอนอะไรครูบาอาจารย์เขาจะสอนอะไรทำตามไป
ครับ
เพราะเขาอยู่ในพื้นฐานที่เขานั้นไม่รู้
อืมไม่รู้
ภาษาทางวิชาการเขาจะเรียกว่าอนุญาตให้ตักลีดได้
อืม
คือเลียนแบบไปเลยทำตามไปเถอะ
โอ้ ครับ อิหม่ามยกมือก็ยกมือตามอิหม่ามนะครับอาจารย์
อืม แต่คนอีกระดับหนึ่งคือคนที่ศึกษาหาความรู้
ครับ
คนที่ศึกษาหาความรู้เนี่ยในบางทีบางครั้งเขาจะรู้ถึงฮุกกลม
อืม ครับ
อุมัตรู้ถึงฮุกกลม
อืม
เหล้า
จ้ะ ฮารอม
ฮารอมชิริก
อา เอาฮารอมใหญ่เลยโอ้
บิดอะห์
ครับอาจารย์
บาปใหญ่กินทรัพย์เด็กกำพร้า
ครับ โอ้
ซีนาเหล้าเบียร์โน่นนี่นั่นการตัดญาติขาดมิตรการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน
ครับ อืม ครับ โอ้ ครับอาจารย์
วันดีคืนดีอุมัตบอกว่าอาจารย์อับดุลฮากีมทำไมล่ะ ไปทำชักสีหน้ากับชากิดเขาแบบนั้น
อืม อาจารย์
มันไม่ดีนะ
ครับ
อ่าอุมัตรู้เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาตะฮาซะดูอย่าอิจฉาซึ่งกันและกัน
จ้ะ โซ่ อืม
ใช่ไหม
ครับ
ผมบอกอุมัตแกเป็นใคร
อืม
อ๋อนี่ไอ้คำแบบนี้อุมัตแกเป็นใครเนี่ย
อา ครับ
ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้ว
มัน ก มันคุ้น ๆ เหมือนเคยได้ยินนะอาจารย์ใช่ไหม
ฮะ
เออ ฉัน แกเป็นใคร ฉันเป็นใคร
อ่าแกเป็นใครฉันเป็นใคร
อานะ เออแกถูกสร้างมาจากอะไร อ่า คนนั้นถูกสร้างมาจากอะไร
อ่า
นะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเราจะเอาซุนนะห์ไอ้ไอ้ตัวนั้นหรือว่าเราจะเอาซุนนะห์นบี
จ้ะ โอ้ ครับอาจารย์
ใช่ไหมพี่น้องผมไม่ได้พูดแรงนะ
ครับ ครับ
ซุนนะห์ไอ้ตัวนั้นน่ะเพราะศัตรูของเราอัลลอฮ์บอกชัดเจนว่ามันเป็นศัตรูของเราคือชัยฏอนคืออิบลิสนั่นเอง
อืม ครับอาจารย์
ใช่ไหม
เออ จะเรียกมันแบบพี่น้องเหรอ
ไม่ใช่เราห้ามเป็นพี่น้องกับมัน
ครับ ครับอาจารย์
อ่าห้ามเป็นพี่น้องกับมันห้ามไปเยินยอห้ามไปปอปั้นห้ามไปปูยอมันโดยเด็ดขาดเพราะมันเป็นมันเป็นศัตรูกับเรา
อย่างชัดเจนด้วย
ชัดเจน
ครับอาจารย์
คนลำดับที่สองก็คือคนคนอุมัตแบบนี้คนที่เรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาอิสลาม
อา ครับอาจารย์
รู้อะไรดีอะไรผิดอะไรถูกอะไรไม่ถูก
แยกแยะได้
แยกแยะได้
ครับอาจารย์
คนแบบเนี้ย จำเป็นที่จะต้องถ้ารู้ว่าใครทำผิด
อืม
ถ้ามีความสามารถที่จะเตือนได้นะอาเตือน
ครับอื
ถ้ามันมีความสามารถก็อย่างที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันรออามินกุมุนกะรอน
ม ครับ
บุคคลใดใครก็แล้วแต่เห็นว่าคนคนหนึ่งทำความผิดทำสิ่งที่มันไม่ดีถ้ามีความสามารถเตือนได้ก็เตือนยับยั้งด้วยกับมือ
ครับ
ถ้ามือไม่ได้ก็ให้พูดถ้าพูดไม่ได้ก็เอาหัวใจออกห่างนะนี่คืออยู่ระดับที่หนึ่ง
อืม ครับ
สอง สามเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องมีความรัก ความสามัคคีด้วยกับอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในซูเราะห์อัลฮุจญุรอตนะครับอัลลอฮฺบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน
อืม
ผู้ศรัทธาศรัทธาต่อใคร
อัลลอฮฺตะอาลา
คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คนที่ศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหัวข้อของเรานี่แหละครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
พี่น้องมุสลิมเนี่ย
อืม
นี่แหละด้วยกับอายะอัลกุรอานอายะนี้อินนามัลมุมินูนะอิควะแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นพี่น้องกันฐานของเราเราต้องอีหม่านใช่ไม่ใช่
ครับ
เราจะต้องอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
ฐานในความเป็นพี่น้องของเรามันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะอันเนื่องมาจากเราอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนกัน
ครับอาจารย์ ครับ
นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะใน การรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุในบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิมนบีบอกว่าลาตะฮาซะดูวะลาตะนาญาซู พวกท่านจงอย่าอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันอย่าเพิ่มราคาสินค้า
อืม อือฮึ
อย่าอิจฉา
ครับ
อย่าเพิ่มราคาสินค้าวะลาตะบากอดู นะ อย่าโดยที่ท่านนั้นเองไม่ต้องการที่จะซื้อวะลาตะดาบารูนะไม่ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อเป็นเป็นหน้าม้าให้ผู้ขายได้รับประโยชน์อย่าได้โกรธเคืองซึ่งกันและกันอย่าได้โกรธด้วยนะอย่าได้ขัดแย้งกันเองอย่าได้ขายของตัดหน้ากันและพวกท่านจงอย่าจงเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีความรักความ
อืมอืม ครับ
ใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกัน
โอ้ อาจารย์
อย่าอิจฉา
อันดับแรกเลยอย่าอิจฉาซึ่งกันและกันนะโอ้โฮ
อย่าอิจฉา
อาจารย์ โอ้โฮ อาจารย์นี่นอน แหม ที่นอนหนานุ่มเชียว
เออ
นะ หมอนนี่หมอนขนเป็ดอย่างดี
เออ
อยากได้แบบอาจารย์มั่งจังเลย แหม อิจฉาจริง ๆ ขอให้นอนไม่หลับเถอะอาจารย์ <chuckles> อย่างงั้นเลย
เอางั้นเลย
ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยอาอิจฉาพี่น้องนะเออ <chuckles> ยกตัวอย่างเฉย
ยกตัวอย่างนะ อ่า อย่าอิจฉา
ๆอา
อย่าเพิ่มราคาสินค้า
โอ้โฮ เห็นขายดีหน่อยเป็นไงอาจารย์ ขายเบอร์เกอร์อาจารย์
อ่า
ยกตัวอย่างเฉยๆ
ตัวอย่าง
<chuckles> เฉยๆเออ
อย่าเพิ่มราคาสินค้า
อา ครับอาจารย์
นะ อย่าโกรธเคือง
อย่าขายตัดหน้าอาอย่าโกรธเคืองกัน
อย่าโกรธเคืองกันอย่าขัดแย้งกันเอง
ครับอาจารย์ อืม อือฮึ
อย่าขายของตัดหน้ากัน
ครับอาจารย์
อ่าและกับให้เป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รักใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกัน
อืม อ๋อ ครับ ถ้ามีคุณลักษณะเหล่านี้เนี่ยอาจารย์ สบายใจได้เลยนะ
นี่แหละอีหม่าน
ครับอาจารย์ครับ
นี่แหละคือการอีหม่านแต่เดี๋ยวอิจฉานะมันบางทีอิจฉาได้นะ
อืม เรื่องอะไรบ้างอาจารย์อิจฉาได้เนี่ย
เออโอ้ยอุมัตในท่องจำสามสิบยุทธ
อืม มาชาอัลลอฮ์
อิจฉาอุมัตอยากเหมือนอุมัตจังเลยอ่ะอยากจะ
ครับ อืมอือฮึ
ท่องกุรอานให้เหมือนอุมัตได้
ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหมอันนี้อิจฉาได้
ครับ
เขาเขาบริจาค
อืม อยากเป็นไง
อยากจะบริจาคเหมือนกับเขา
โอ้ ครับอาจารย์
เนี่ยนะทำมีเนี่ยจะบริจาคให้เหมือนกับเขานั่นแหละอ่านี่อิจฉาอิจฉาในความดีอ่ะ
โอ้อันนี้ได้เลย อ๋อ อะฮะ
อ่าแต่ถ้าอิจฉาแบบริษยา
อืม แหม ดูสิ แม่ อาจารย์ส่งลูกไปเรียนต่างประเทศนะ
เออ
แม่ <chuckles> มีตังค์แล้วสิ
ตำพริกตำหอมตำกระเทียมนะ
เออ เป็นทำไมอาจารย์
อืม
สาปแช่ง
สาบ
<laughs> อิจฉาเรื่องไม่ดี
อ่าอิจฉาเรื่องไม่ดี
นะแหมอาจารย์วันนี้ขับรถมาใหม่ใช่นะ อิจฉาในใจ
อืม
<chuckles>
ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้บังได้เยอะกว่า
เออ อือฮึ อา
ไอ้น้องได้เยอะกว่าไอ้จูนะมะมันให้จังเลยมะนะให้จังเลย
อืม อืม นะ มาให้ฉันบ้างนะ
อ่าแต่พอเวลาจะให้เลี้ยงอะนะ
ครับ เป็นไง?
ให้จูเลี้ยง
อืม
อ่าไอ้จูก็บอกให้ไปอยู่กับวะสิ
อา
วะคือพี่ชายคนโตนะอยู่กับวะสิวะก็บอกว่าไปอยู่กับไอ้ง้อสิไอ้ง้อคนที่สอง
ครับ อืม อาอยู่กับเออ ครับ
ไปคนที่สามคนที่สองไปอยู่กับไอ้ดอมันแล้วกัน
เออ ไอ้โดนคนเล็ก
อ่า
อา
ไปอยู่กับไอ้จี้ไปอยู่กับไอ้จูไม่มีใครเอาสักคน
อา ครับอาจารย์
แต่พอไอ้ตอนที่เขาให้แล้วไอ้คนนั้นก็ได้เยอะกว่าฉันไอ้คนนี้ก็ได้เยอะกว่าฉันไอ้ฉันนั้นไม่ได้อะไรเลยสิบไร่ไม่ได้อะไรเลย
อืม เออ ครับอาจารย์ โอ้โฮตัดพ้อเชียว
อืม ไม่ได้อะไรเลยสิบไร่
ได้อะไรเลย สิบไร่ <chuckles> สิบไร่นะ <chuckles> เออ
อัลลอฮ์เพราะฉะนั้นพื้นฐานคือการอีหม่านอุมัต
ครับอาจารย์
ในความรักใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกันพี่น้องมุสลิมพื้นฐานคือความอีหม่าน
อืม
ถ้าเราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันมีจุดประสงค์เหมือนกันความใคร่ความรักความอิจฉาการตัดหน้านู่นนี่นั่น
อืมอืม
มันจะตัดออกไปทั้งหมดอ่ะ
อาจารย์ขออนุญาตนิดหนึ่งครับ ผมเคยมานั่งสังเกตนะ ไปเยาวราชอาจารย์ที่ไหนก็มีร้านขาย
อืม
ถ้าพูดถึงเยาวราชคือขายทองใช่ไหม
ครับ
ขายเหมือนกันหมดเลยนะแล้วราคาเท่ากันเป๊ะเลย
อืม
อยู่ที่ว่าคุณจะเข้าร้านไหน เวลามาดูตลาดมุสลิมไม่ได้นะ เดี๋ยวตีกันตาย ไอ้ข้างหน้าขายกล้วยปิ้ง ไอ้ข้างหลังก็ขายกล้วยปิ้ง
อืม
ไอ้อีกร้านหนึ่งขายกล้วยปิ้ง อยู่กันไม่ได้
ผมเนี่ยเคยขายของตลาดนัด
ครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะเคยขายเฉาก๊วยนมสด
อา อืม
เอ่อคนเขาจัดตลาดนัดเนี่ย
ครับ
เขาต้องดูว่านัดเขาเนี่ย
ครับ
เขาเป็นผู้รับผิดชอบอะนะ
จ้ะ
นัดเขาเนี่ยมีขนมปังหรือยัง
อืม อ๋อ ครับอาจารย์
ถ้ามีขนมปังแล้วอุมัตมาทีหลังวะวะเอ่อมีที่ให้ฉันลงไหม
ครับ อา อืม ครับอาจารย์
วะถามเองเองจะขายอะไรขนมปังอ๋อไม่ได้หรอกมีคนขายแล้ว
ครับอา อา อย่างงี้เลยนะอาจารย์
อ่าไก่ทอด
อืม
วะวะฉันจะลงขายไก่ทอด
อืม
หน้าใหม่ไอเราพ่อค้าใหม่นะเพิ่งจะตกงานมา
ครับ ครับ <chuckles> แล้วก็มาขายไก่ทอด ครับ
<laughs> มีที่ให้ฉันไหม
อืม
ขายอะไรล่ะไก่ทอด
อืม เป็นไงอาจารย์
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อ มีแล้วเออ
เนี่ย เนี่ยตลาดมันมันกลไกของตลาดนั้นก็จะเป็นแบบนี้ถ้ามีของซ้ำเขาจะไม่รับ
ครับ อืม ครับ
แต่แปลกที่อุมัตว่า
จ้ะ
ห่างห่างอะไรนะ
อา เยาวราชอืม
เยาวราชขายทองเต็มไปหมด
ครับ
แต่ไม่เป็นไร
ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยนี่ร้านทองติดกันเลย
อืม
เขาอยู่กัน อยู่ด้วยกันได้
อยู่กันได้นะ
ไม่มีปัญหาเออ
มีปัญหาแล้วแล้วคนก็แปลกนะ
ครับอาจารย์ ครับ
ว่าทำไมไม่ไม่เดินเข้ามาปากซอยเนี่ยเจอร้านทองร้านแรกบางทีก็ไม่ซื้อนะ
อืม ไม่ซื้อ เออ
เออ
ไปซื้อกลาง กลางซอยมั่ง ท้ายซอยมั่ง
ซื้อริมแม่น้ำ
บ เอ่อ ทองยาอะไรอาจารย์ <chuckles> เราเรียนไปน้ำ เออ นะ
มันไกลไงที่ไกลๆเนี่ยไป
ครับอ๋อ คือตรงนั้น
ไปซื้อตรงนั้น
เออ
เออมันก็แปลกดีเหมือนกัน
แปลกดีเหมือนกัน บางทีเดินไปสุดซอยแล้ว ไม่ได้เลย วนกลับมาหน้าปากซอย
เออ
ได้ปากซอยไป
เออ
ก็เดินไปเสียไกลเชียว ทำไมไม่ซื้อแต่ร้านแรก
เออคือด้วยกับบุคลิกของคนขาย
อ๋อ ครับอาจารย์ อันนี้ก็สำคัญนะ
ด้วย ใช่
ครับ อาจารย์ครับ
ด้วยกับเอ่อหน้าร้าน
อื มอือฮึ
ด้วยกับลวดลาย
ครับอาจารย์
บางทีทองเหมือนกันหมดแหละแต่แม่ค้าอยู่เงี้ย
ครับ อืม อยากจะเข้าไหมล่ะ <chuckles>
บาทละเท่าไหร่
เออ
สามหมื่นห้า
อืม
กับอีกคนนึงนี่เอ่อบางอุมัตดูก่อนเนี่ยอันเนี้ยสวยนะอันเนี้ยเหมาะนะ
อา อา ครับอาจารย์ เรียกบังนี่เข้าเลยอาจารย์ <chuckles> เรียกบังนี่เข้าไปเลย
อ๋อถ้าเรียกบางนี่เข้าเลย
<chuckles> เออ
<laughs> เออเรื่องสีหน้าเรื่องท่าทางมันก็เป็นเป็นจุดขายเหมือนกัน
อืม ครับอาจารย์
เป็นการตลาดเหมือนกัน
เออ นะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะ
อืม
มันถ้าตั้งใจมันก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของหลักการที่จะผูกใจคนให้ได้
อ๋อ ครับอาจารย์
เหมือนกันถ้าหากว่าเราตั้งใจที่จะเป็นพี่น้องกับเขา
ครับ
เป็นพี่น้องมุสลิมโดยการตั้งใจที่จะอยู่โดยการเอาพื้นฐานของการอีหม่านเอาพื้นฐานของศาสนาอิสลามมาอยู่กับเราอย่าไปปรับตัวเข้าหาเขา
อืม อืม โอ้ นั่นสิครับอาจารย์
ไม่เอา
ครับ
คนเรามันแปลก
ยังไงครับอาจารย์
จ้องจะให้เราไปปรับตัวเข้าหาคนนู้นเข้าหาคนนี้
อืมอืม ไม่ดีเหรออาจารย์ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก๊วน เราก็อยากไปอยู่กับเขาบ้างสิ เขาจะไปทำตามเขาเป็นอะไรไปล่ะอาจารย์ จะได้อยู่ด้วยกันแบบสงบสุข
ผมแนะนะ
ครับ อาจารย์
เอาฮุกกลมของอัลลอฮ์มาวาง
โอ้ ครับ
และทั้งหมดน่ะปรับตัวเข้าหาฮุกกลมของอัลลอฮ์
อืม ครับ
ปรับตัวเข้าหาสุนนะห์แนวทางของท่านนบีในการดำเนินชีวิตใช่ไหมอ่ะ
อืม อืมครับอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นมีอะไรอ่ะนะปรึกษาฮุกกลมของอัลลอฮ์ดีที่สุด
โอ้ ครับ
ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าปรับตัวเข้าหาเขาเขาเสียงดังไอ้เราก็อย่าไปดังเลยเบาๆก็ปล่อยให้เขาดังอยู่งั้นเหรอ
ครับ <chuckles> ครับอาจารย์
และไอ้คนที่เสียงดังอยู่งั้นก็ไม่เคยคิดที่จะที่คิดที่จะเกรงใจชาวบ้านเหรอ
ครับ อืม เออ ครับครับ
ใช่ไหม อ่าไอ้บ้านหลังนี้ก็ทำหลังคานี่เกยมา
อืม ครับ
อ่า
อีกนิดหนึ่งจะพุ่งมาในบ้านเราอยู่แล้วเนี่ย
พอเวลาฝนตกทีน้ำกระสาดเข้าบันเกตบ้านเรา
<chuckles> อืม ครับอาจารย์ อืม
ปรับตัวสิ
ครับ
ไปดูสิอิสลามสอนอย่างไรไปดูสิสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอย่างไรแล้วฐานคือต้องมีอีหม่านความเป็นพี่น้องมุสลิมของเรามันจะได้ประจักษ์เป็นรูปธรรม
ศ็อลลัล อืม
ถ้าอีหม่านไม่มีนะ
ครับอาจารย์ เป็นยังไง?
หรือถ้ามีน้อย
ครับ
มันไม่ประจักษ์เป็นรูปธรรมหรอกครับ
ครับอาจารย์เป็นเรื่องเลยนะอาจารย์นะทีนี้เราก็เป็นตัวของเราเอง
ครับ อืม ครับ
ในแบบที่อิสลามวางข้อกำหนดเอาไว้
ครับ
นะฮะ เป็นตัวของเราเองคือหมายความว่าเราสามารถจะทำธุรกิจได้
อืม
ทำธุรกิจแบบไหนให้ประสบความสำเร็จ ก็ดูแบบฉบับของท่านนบี นบีไปค้าขายอย่างเมืองชามไปซีเรียเนี่ยเกินคาด
อืม อืม
สาเหตุเกิดจากอะไร
อืม
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาคุยกันนะอาจารย์นะการค้าขายแบบของท่านนบีเนี่ย
อินชาอัลลอฮ์
ปรากฏว่าว่านบีมีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถที่จะนำมาปฏิบัติได้เลย
อืม
นะ ไม่ต้องไปโอ้โหเปิดตำรงตำราฉบับไหนเลยดูสิ่งที่นบีทำ
ครับ
หะดีษของท่านนบีการคำพูด
อืม
การปฏิบัติ การยอมรับของท่านนบี สบายใจไม่ต้องไปโอ้โหเอาคนนั้นมาแบบอย่างเห็นใครดีล่ะคนดังๆ
อืม โค้ด
สมัยนี้อ่ะโค้ดโค้ดเอ่อผู้กองอะไรว่ากันไปนะ <laughs> คนนั้นคนนี้ว่ากันไปเอาแบบเข้ามาทำเลยปรากฏว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่อิสลามและเราจะไปทำแบบนั้นกระนั้นหรือ
เออ อืม อืม
เพื่อดุนยาแค่นั้นหรือนะอาจารย์สุดท้ายอาจารย์ให้อาจารย์ได้ได้ได้ฝากถึงพี่น้องหน่อยนะฮะสรุปขมวดรวมวันนี้ความเป็นพี่น้องมุสลิมของเรานะครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องอาจารย์เรียนเชิญครับ
อืม ครับ คือหัวข้อของเรานั่นก็คือ พี่น้องมุสลิมความเป็นพี่น้องอะนะ ผมบอกว่าอย่างไรเราก็ต้องอยู่บนความอีหม่าน
อืม
ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อือ
เป็นพี่น้องกันแต่ถ้าไม่มีอีหม่านนะนะ
อืมเป็นไงอาจารย์
มันก็จบแล้วครับมันก็อิจฉากัน
ครับ อืม
มันก็ขายของตัดหน้ากันขัดแย้งกันไม่รักกัน
ครับ อืมอืม
ไม่ก็อันเนื่องมาจากว่าอีหม่านมันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
อีหม่านคนนั้นเขาอีหม่านถูกต้องอีหม่านคนนี้เขาปากเขาพูดว่าอีหม่านแต่เขาไม่ได้อีหม่าน
ครับ
ถ้าเป็นมุสลิมอะนะ ฐานคือต้องอีหม่าน แล้วเอาฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาวาง แล้วแต่ละคนแต่ละคนที่ปากพูดว่าเป็นพี่น้องกันรักมุสลิมด้วยกัน ปรองดองกันปรับใจของเราปรับตัวของเราให้เข้าไปสู่ฮุกกลม เมื่ออุมัตเข้ามาสู่ฮุกกลมมาสู่อิสลามเมื่อผมเข้าสู่ฮุกกลมเมื่อคนนั้นบ้านนั้นเข้าสู่ฮุกกลมบ้านนี้เข้าสู่ฮุกกลมมันก็จะอยู่ภายใต้ศาสนาอันอิสลามนี่แหละที่นบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน
อืม
มุมิน มุมินคือผู้ศรัทธา
ครับ
ผู้ศรัทธาก็คือผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะเป็นพี่น้องซึ่งกันและกัน
สลอ ครับผมอาจารย์เดซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับผมที่สำคัญก็คือพี่น้อง มุสลิมของเราเนี่ยนะฮะมี ดูอา อยู่หนึ่งดูอาที่จะถูกตอบรับใช่ไหมอาจารย์ดูอามุสตะญับหนึ่งในสาเหตุนั้นคือการที่พี่น้องมุสลิมด้วยกันนี่แหละขอดูอาให้กัน
อืม อืม
อย่างลับๆเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราจะตอบรับดูอาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านฮะเรามีคนที่เป็นพี่น้องของเราเป็นเพื่อนของเราเป็นคนที่เรารักเป็นคนในชีวิตของเราเนี่ยเราขอดูอาให้กับเขาโดยที่ไม่ต้องบอกเขา
ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะขอดุอากันให้แบบให้แบบลับๆก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราจะตอบรับดุอาของเรา
แล้วก็มาเลกาก็จะบอกด้วยนะ
ว่าไงครับอาจารย์
สมมุติว่าอุมัตนะขอให้ผม
ครับอาจารย์
ผมขอให้อุมัตใช่ไหมผมอยู่ต่างประเทศผมขอให้อุมัต
ครับ อือฮึ
อุมัตอยู่ไกลจากผม
ครับ
อุมัตขอดุอาให้ผมมาเลกาก็จะบอกว่าวะละกัลมิสลุ
อืม
ให้ท่านน่ะได้อย่างกับเขาด้วย
มาชาอัลลอฮ์วันนี้เราขอดุอาให้เพื่อนเราประสบความสำเร็จในธุรกิจ
อืม
เราก็ประสบความสำเร็จด้วยด้วยการที่มาเลกาก็ขอดุอาให้เช่นเดียวกันมาชาอัลลอฮ์ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรื่องราวที่เราได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับผมคือหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยนะฮะปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์คือคือคือคนที่ต้องอยู่ในสังคมนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ อืม
ถ้าอยากไปอยู่ในป่าในเขาเราก็อาจจะเรียกว่ามนุษย์แต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเราต้องมีติดต่อสัมพันธ์นะ
ครับ
มีมะมีป่าต้องดูแลมีลูกมีภรรยามีครอบครัวที่ต้องดูแลหลายอย่างเหล่านี้คือสิ่งที่ที่อิสลามได้บอกเราไว้หมดเรียบร้อยแล้วแล้วสิ่งที่เราต้องเจอพบเป็นประจำเนี่ยก็คือคนในชีวิตของเรามีสิ่งที่เราชื่นชอบบ้างมีสิ่งที่เราไม่ชื่นชอบบ้างนะฮะแต่ถ้าเรากลับมามอง
ครับ
หลักใหญ่ใจความสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญคือทุกอย่างเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเรารักกันเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเราเกลียดกันก็เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเพื่อเพราะอะไรนะเพราะว่าเราจะได้รับการตอบแทนที่อัลลอฮฺจะตอบแทนให้เราเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยดุนยายังนับได้นะเงินร้อยล้านพันล้านสิบสิบล้าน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 นี่นับกันได้แต่ผลบุญเราจะตอบแทนให้เราเนี่ยนับไม่ถ้วนไม่สามารถนับได้เลยนะขอดุอาให้กันละกันนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์
อืม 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 ครับ ครับ
อับดุลฮากิมมังเดชะนะครับมาพูดคุยกับเราอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวสัปดาห์หน้า
อินชาอัลลอฮ์
อาจารย์บอกเรื่องของธุรกิจและ
อืม
อาจจะคุยเรื่องของธุรกิจฉบับของท่านนบีเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับผมวันนี้ทอล์กหลังเที่ยงหมดเวลาแล้วครับจนกว่าจะพบกันนะครับก็
ได้ได้อินชาอัลลอฮ์
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับผมอุมัรเสมาชัยอาจารย์อับดุลฮากิมมังเดชะและทีมงานต้องจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับจนกว่าจะพบกันทอล์กหลังเที่ยงครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
ทอล์กหลังเที่ยง